อุปติสสสูตรเล่มที่สิบหกข้อที่หกร้อยแปดสิบแปด พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีเขตพระนครสวัสถีณที่นั้นแลท่านพระสารีบุตรเรียกภิกษุทั้งหลายว่า ดูกระภิกษุดูกระท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายได้รับคำท่านพระสารีบุตรแล้ว หกร้อยแปดสิบเก้าท่านพระสารีบุตรได้กล่าวว่า ดูกระท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ความปริวิตกแห่งใจได้บังเกิดขึ้นแก่เราผู้เร้นอยู่ในที่ลับอย่างนี้ว่า โสกะปริเทวะทุกโทมนัสอุปายาส โสกะก็ความเศร้าโศกปริเทวะความคร่ำครวญรำพันห่วงหาอาลัยอาวรณ์ทุกข์ก็ความไม่สบายใจโทมนัสเสียใจและอุปายาสความคับแค้นใจความไม่โปร่งไม่โล่งไม่สบายใจ พึงบังเกิดขึ้นแก่เราเพราะความแปรปรวนเป็นอย่างอื่นแห่งสัตว์หรือสังขารใด สัตว์หรือสังขารบางอย่างนั้นยังมีอยู่ในโลกหรือคือตรวจสอบว่าเอ๊ะเราจะทุกข์เพราะ เพราะความแปรปรวนการเปลี่ยนไปการสูญหายไปเพราะสัตว์หรือสังขารใดๆหรือการปรุงแต่งใดๆในโลกนี่มันยังมีอยู่ไหม หมายความว่ามีอะไรที่จะ แปรเปลี่ยนไปพลัดพรากจากไปสูญหายไปแล้วยังจะทำให้เราเศร้าโศกได้อยู่อะยังทำให้เราทุกข์ใจได้ นะทำให้เราเกิดความเศร้าโศกใจห่วงหาอะไรอาวรณ์ยังมีความทุกข์ใจทรมานใจอึดอัดคับแค้นใจไม่โปร่งไม่โล่งไม่สบายใจ น้อยใจเว้าใจแหว่งใจ คือทำให้เกิดสภาพที่ ทุกข์ทรมานในใจ ไม่เกิดสภาพยินดีเบิกบานแจ่มใสได้นี่ยังมีอยู่ไหมนี่คือการตรวจจิตของพระสารีบุตรท่านก็จะตรวจเอ๊ะมันมีอะไรที่ถ้ามันเสียหายแล้วเราจะทุกข์มีไหม ถ้ามันเสียหายแล้วเราจะทุกข์มีไหม ทุกข์ใจ ตรวจท่านก็ตรวจจิตของท่าน เออประหลาดพระสารีบุตรก็ตรวจอาจารย์ก็ตรวจนะปฏิบัติธรรมมาอาจารย์ก็ตรวจเอ๊ะอะไรสูญหายนะจะทำให้เราทุกข์ใจได้นะ อะไรที่มันสูญเสียสูญหายจะทำให้เราทุกข์ใจได้นะก็ตรวจนะตรวจที่ โอ้อาจารย์ก็ตรวจโดยญาณของอาจารย์เลยก็ตรวจ นี่ก็มามาอ่านเจอของท่านพระสารีบุตรโอ้ท่านก็ตรวจเหมือนกัน นะอาจารย์ก็ตรวจของอาจารย์เหมือนกัน ตรวจหาไปหามาเอ๊ะไม่เห็นมีสักอันเลยนะเอ๊ะทำยังไง เอ๊ะ ทำยังไงนะจะทุกข์ได้นะ ทำไมไม่เห็นจะมีอะไรทำให้เราทุกข์ใจได้เอ๊ะจะมีอะไรทำให้เราทุกข์ใจได้เนาะอะไรสูญหายไปแล้วเราจะทุกข์ใจได้เนาะอาจารย์ก็ตรวจดูนะตรวจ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 หาไม่เจอ หาไม่เจอ โลกนี้ทั้งโลกจะพังหรือยังไงนะก็ไม่เป็นไรจักรวาลทั้งจักรวาลจะพังก็ไม่ไม่ได้เศร้าโศก นะเมื่อเราจะตายไปหรือใครจะตายไปหรือ องค์กรเราจะสูญไปหรือมันจะเป็นยังไงมันจะพังพินาศอันนั้นอันนี้ นี่ก็ตรวจดูนะตรวจดูจิตเหมือนกันนะอาจารย์ก็ตรวจดูเอ๊ะอะไรนะพังพินาศไปแล้วเราจะทุกข์ใจได้ หาดูแล้วก็ไม่มีโอ้ดีจังเลย นะ เอ๊ะเราก็เลยหมดทุกข์ ชีวิตก็เลยหมดทุกข์ไม่รู้จะไปทุกข์อะไรมันไม่ได้กลัวว่าอะไรจะสูญหายไป นะก็ทำดีให้มันดีที่สุดอะไรที่มันจะทำได้ก็ทำให้ดีที่สุดอะไรทำไม่ได้ก็ปล่อยมันสูญหายไปมันจะเป็นอะไรก็มันเป็นไป นะหรือแม้แต่ที่เราทำได้สุดท้ายมันก็ต้องสูญไปเมื่อหมดฤทธิ์มันก็สูญไปก็เท่านั้นเองนะ ก็ไม่เห็นจะมีอะไรที่จะต้อง เสียใจได้ทุกข์ใจได้ ดีไหม นะเมื่อตรวจแล้วไม่มีอะไรที่สูญหายจะทำให้เราทุกข์ใจได้ดีไหม ดีสิเนาะเออดีฝึกเอา เออไปฝึกเอา <laughs> ดีแล้วก็ไปฝึกเอา <laughs> แต่ละวันเนี่ยโหจะเศร้าเรื่องไหนผักหนึ่งต้นตายเปล่า นะเพื่อนเหยียบผักเราอ้อ สูญหายนะเพื่อนทำแปลงไม่ถูกใจเราอ้อ สิ่งที่ถูกใจสูญหาย เพื่อนทำอะไรไม่ถูกใจเราโอ้สิ่งที่ถูกใจเราสูญหายโอ้น่าเศร้าใจเชียวไปตรวจดูซิมีบ้างเปล่านะ ถูกสัมปทานพื้นที่ ปลูกผักไปถูกสัมปทานพื้นถูกไอ้อะไรนะเวนคืนพื้นที่ <laughs> ปลูกผักไปโอ้ยกำลังงามเลยถูกเวนคืนพื้นที่นะ นะแทนที่จะดีใจเนาะเออเอาไปทำประโยชน์เหมือนท่านคติการะ ท่านคติการะนี่โอ้ท่านเป็นเพื่อนของท่านโชติปาละ โชติปาละนี่นี่แหละ ท่านเป็นพราหมณ์แล้วก็บำเพ็ญเป็นพระเจ้าองค์สมณโคดมนี่แหละ นะ ท่านคติการะนี่คติการะนี่ก็เป็นเพื่อนของ นะท่านโชติปาละนี่แหละท่านเป็นพระอนาคามี นะและเป็นสุดยอดอุปถากของพระพุทธเจ้าในสมัยนั้นองค์กัสสปะรู้จักรู้สึกองค์กัสสปะเนาะ สมัยนั้น พระเจ้าองค์กัสสปะโอ้นะพระเจ้ามาเนี่ยเอาท่านก็ คือภาวนาอะไรพระเจ้าจะเอาอะไรเอาเลยนะ นะพระเจ้ามาถึงบ้านของท่านนี่ไม่ต้องประเคนอาหารเลยนะไม่ต้องประเคนอาหารเลยนะพระเจ้าไปตักกินเองเลย <laughs> สนิทกันขนาดนั้นเลยนะเออไม่ต้องประคงประเคนอะไรยกให้หมดแล้วนะโอ้มาเห็นพระพุทธเจ้าตักอาหารไปทานนี่ก็โอ้ปลื้มใจดีใจนะมีความยินดีนะมีคราวหนึ่งนะพระพุทธเจ้าก็มาเอานั่นไปเลยนะมาเอาหลังคาไป เอาหลังคาท่านไปเลยนะเออไปมุงบังเนี่ยโอ้ท่านมาเห็นก็ดีใจชื่นใจนะพระพุทธเจ้าเอาไปทำประโยชน์ นะนะ พวกเราก็นะถ้าถูกเวนคืนที่ดินหรือเวนคืนอะไรอะไรก็ให้ดีใจชื่นใจนะโอ้ดีนะครูบาอาจารย์เอาไปทำประโยชน์นะเออหรือว่า เพื่อนฝูงเอาไปทำประโยชน์นะหรือใครๆเอาไปทำประโยชน์ก็ให้ดีใจชื่นใจนะถูกเวนคืนอะไรอะไรเรื่องไหนเรื่องไหนโอ้โหของเรานะเขาเวนคืนไป นะเขาเอาสิ่งนั้นสิ่งนี้ไปใช้ประโยชน์ก็เออเออเออเอาเอายินดีนะเอาไปใช้ประโยชน์ <laughs> นะให้รู้จักยินดีเนาะ นะยินดีชื่นใจบ้างนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งโอ้คนดีเอาไปทำประโยชน์เนาะ จะทำประโยชน์แง่ไหนเชิงไหนก็แล้วแต่ นะหรือใครไปทำประโยชน์อะไรเอาอะไรไปทำประโยชน์แง่ไหนเชิงไหนก็โอ้ยินดียินดีเอาไปทำประโยชน์ นะยินดีที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นนะ อ้าวก็ว่าไป นะ อะไรที่เราทำดีเต็มที่แล้วนะเราอ้าวมันสูญหายไป ในสิ่งนั้นสูญหายไปก็ยินดีได้นะ ยินดีได้ นะยินดีที่อ้าวมันก็ หนึ่งถ้าใครเอาไปทำประโยชน์ก็ดีอ้าวดีเอาไปทำประโยชน์อันที่สองเป็นไง ก็มันสูญหายไปแล้วก็ มันเป็นไปตามสัจจะ มันหมดฤทธิ์ของการกอบก่อมันก็สูญหายไป นะหรือมันเป็นวิบากร้ายมันก็สูญหายไปต่อให้เป็นวิบากดีหมดฤทธิ์ของการกอบก่อมันก็สูญหายไปใช่ไหมหมดฤทธิ์มันแล้วก็สูญไปตามนั้นหรือมีวิบากร้ายมันก็เกิดเรื่องร้าย นะเรื่องดีก็ลดลงเรื่องร้ายก็เกิดขึ้นมันก็เป็นไปตามสัจจะ เรื่องร้ายเกิดขึ้นเป็นไงเป็นวิบากร้ายของเราปั๊บเริ่มก็หมดไปอีกเอ้ามันหมดไปดีก็ออกฤทธิ์ได้มากขึ้นเอ้าจะไปทุกข์อะไรล่ะก็ยินดีให้มันได้ ยินดีให้ได้ทุกสถานการณ์อ้าวมาดูต่อ นี่พระสารีบุตรก็ตรวจดูเอ๊ะอะไรที่มันจะแปรเปลี่ยนไปหรือมันจะสูญหายไปแล้วจะทำให้ใจเราทุกข์เนี่ยมันจะมีไหมเนาะถ้าก็ตรวจดู เราได้มีความดำริว่าโสกะปริเทวะทุกโทมนัสและอุปายาสไม่พึงเกิดขึ้นแก่เรา เออมันไม่ควรจะให้ความโศกเศร้าความ ห่วงหาอาลัยอาวรณ์ความไม่สบายใจนะไม่โปร่งไม่โล่งไม่สบายใจนะความโทมนัสเสียใจความอุปายาสคับแค้นใจทรมานใจเหลี่ยมไหนมุมไหนที่จะให้เกิดขึ้นในใจเนี่ยไม่มันไม่ควรนะภาษาลีบุตรก็ว่ามันไม่พึงไม่ควรนะ ไม่ควรจะให้เกิดขึ้น นะนี่ไม่พึงบังเกิดขึ้นแก่เราคือมันไม่ควรจะเกิดขึ้นแก่เราเพราะความแปรปรวนเป็นอย่างอื่นแห่งสัตว์นะสัตว์ก็คือคนหรือสัตว์นั่นแหละหรือสังขารใดๆการปรุงแต่งใดๆ นะฮะ สัตว์หรือสังขารบางอย่างนั้นเหลี่ยมไหนมุมไหนก็ตามนะมันไม่ควรจะให้เกิดขึ้นไม่มีอยู่ในโลกเลยนะ นะ สัตว์หรือสังขารบางอย่างนั้นไม่มีอยู่ในโลกเลยนะตรวจหาดูแล้วว่าเอ๊ะอะไรที่มันจะสูญหายเราจะทำให้เราทุกข์ใจได้บ้างมันแปรเปลี่ยนไปมันสูญหายไปจะทำให้เราทุกข์ใจได้บ้างเนี่ยเออมันไม่มีเลยนะ ไม่มีเลย โอ้เราปลูกผักงามงามกะว่าจะไว้ทำพันธุ์เพื่อมาตัดไปซะเนี่ยนะ มากินเนี่ยเอ๊ะมันจะเศร้าใจไหมนะก็ต้องตรวจนะโอ้ยเราหมายว่าจะเอาไว้ทำอันหนึ่งมีคนหนึ่งเอาไปทำอันอื่นซะแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะเออ จะเศร้าใจไหมนะอ้าวก็เรียนรู้ไป นะ เรียนรู้ไป นักเรียนวิชารามก็ฝึกไปนะครุนักเรียนนะ ถูกสัมปทานถูกเวียนคืนพื้นที่นะผู้ใหญ่เขาก็โดนมาแล้วล่ะนะ ผู้ใหญ่ก็โดนมาเป็นลำดับลำดับแล้วล่ะนะ ถึงตาเด็กบ้างนะก็เออนะ อ้าวก็ทำใจทำใจโอ้น่าจะยินดีนะเอามาทำกุศลเอามาทำสิ่งที่ดีก็เราก็ยินดีสินะ ยินดีได้นะเอามาทำกุศลด้วยวิบากเราก็หมดด้วยโอ้ได้ทำกุศลด้วยได้สองต่อเนาะเออวิบากรายรับอะไรไปก็หมดไปด้วยโอ้โชคดีก็โชคดีขึ้นไปอีกนะแล้วก็มาทำกุศลอีกโอ้เป็นมหากุศลต่อไปอีก นะโอ้ได้สองต่อเลยวิบากก็หมดกุศลก็ได้ นะดีเป็นประโยชน์นะน่าจะยินดีดีใจนะ โอ้เราได้ความไม่ยึดมั่นถือมั่นด้วยโอ้ดีจังเลยนะน่ายินดีดีใจ หกร้อยเก้าสิบเมื่อท่านพระสารีบุตรกล่าวอย่างนี้แล้ว ท่านพระอานนท์ได้กล่าวกับท่านพระสารีบุตรดังนี้ว่า ดูกระท่านสารีบุตรผู้มีอายุ โสกาปริเทวทุกโทมนัสและอุปายาสไม่พึงบังเกิดขึ้นแก่ท่านเพราะความแปรปรวนเป็นอย่างอื่นแม้แห่งพระศาสดาแลหรือว่างั้น ว่าแม้แต่พระพุทธเจ้าเลยนะพระพุทธเจ้าจะ ปรินิพพานเนี่ยนะจะเสียชีวิตนี่แหละ พูดภาษาบ้านๆเนี่ยแม้พระพุทธเจ้าจะแปรปรวนไปนะเสียเสื่อมไปเสียชีวิตไปปรินิพพานไปนี่ เอาแม้แต่พระพุทธเจ้าเลยหรือว่างั้นพระพระอานนท์เนี่ยถามว่า ไม่มีอะไรจะทุกข์ใจแม้แต่พระพุทธเจ้าจะแปรปรวนไปเลยเหรอจะปรินิพพานเลยเหรอ อ่าสูญไป อ่าพระสารีบุตรกล่าวว่าดูกระ ท่านผู้มีอายุ โสกปริเทวทุกโทมนัสและอุปายาสไม่พึงบังเกิดขึ้นแก่เราเพราะเหตุแห่งความแปรปรวนเป็นอย่างอื่นแม้แห่งพระศาสดาแล้วว่างั้นนะแม้แต่พระพุทธเจ้าท่านจะแปรปรวนไปปรินิพพานไปเราก็จะไม่มีความเศร้าโศกใดๆไม่มีความเศร้าโศกไม่มีความทุกข์ทรมานใจใดๆเลย นะอันนึง พบนี่ขนาดว่าสิ่งที่ประเสริฐที่สุดนะสิ่งที่ดีเยี่ยมที่สุดสิ่งที่ประเสริฐที่สุดเลยนะ แม้แต่พระพุทธเจ้าเลยนะเมื่อ พระพุทธเจ้าจะต้องมีเหตุปัจจัยจะต้องเสด็จนะดับขันธ์ปรินิพพานนี่ก็ไม่มีความเศร้าโศกใดๆอันหนึ่งผมดำริว่าพระผู้มีพระภาคผู้เป็นสัตว์ ผู้มีศักดาใหญ่นะเป็นมหาโพธิสัตว์เลยบรมมหาโพธิสัตว์เลย นะพระผู้มีพระภาคเป็นสัตว์ผู้มีศักดาใหญ่เป็นผู้ที่มี ยศศักดิ์ที่ใหญ่ที่สุดเลยสูงที่สุด น่าเคารพศรัทธาที่สุดเลย นะมีศักยภาพมีทุกเหลี่ยมทุกมุมที่ดีที่สุด มีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากอันตรธานไปแล้วว่างั้นนะเสียศูนย์ไปแล้ว ถ้าพระองค์พึงดำรงอยู่ตลอดกาลนานข้อนั้นจะเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่ชนเป็นอันมาก เพื่อสุขแก่ชนเป็นอันมากเพื่ออนุเคราะห์โลกเพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลเพื่อสุขแก่เทพยดาและมนุษย์ทั้งหลาย ก็ความจริง ก็เป็นอย่างนั้นท่านพระสารีบุตรถอนอหังการมมังการและมานานุสัยได้นานแล้ว นะเขาเรียกว่าถอนความยึดมั่นถือมั่นเหลี่ยมนั้นมุมนี้ต่างๆนานา ได้นานแล้ว นะยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งไม่ดีไม่งามสภาพไม่ดีไม่งาม นะ ได้นานแล้วเพราะฉะนั้นโสกะปริเทวทุกโทมนัสและอุปยาสทั้งหลายจึงไม่บังเกิดขึ้นแก่ท่านพระสารีบุตรเพราะความแปรปรวนเป็นอย่างอื่นแม้แห่งพระศาสดาแลด้วยประการดังนี้ จบสูตรที่สอง นั่นถ้าล้างความยึดมั่นถือมั่นได้ทุกเหลี่ยมทุกมุมเลยอหังการนะความหยิ่งยโสโอหังนะที่จะไป นะเสพสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้อะไรดั่งใจหมายนะอหังการที่เราจะทำอะไรก็ได้ดั่งใจหมายนี่วางได้หมดแล้วว่าไม่ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ได้นะไม่มีความอหังการ ว่าจะต้องโอ้เรามีอำนาจที่จะทำอะไรอะไรได้ดั่งใจหมายไม่มีมมังการก็ไม่มี นะมมังการนี่ก็ สืบเนื่องกันมานี่แหละนะมมังการ นะการะที่มันจะทำให้ยังมีความยึดมั่นถือมั่นอยู่หรือมานานุสัยนะมานะตัวยึดดีถือดีหลงดี นะก็ไม่มีอหังการมมังการ นะเอ๊ะมมังการเนี่ยจะแปลว่าอะไรนะอหังการนี่ก็รู้แล้วยิงยโสโอหังมมังการเนี่ยลองเปิดดูซิมมังการ นะแปลเป็นภาษาแปลไทยเป็นไทยดูสิเป็นบาเนี่ย ความถือตัวว่าเป็นของเราความ ความสำคัญว่าเป็นของเราอ๋อมามังการเนี่ยถือตัวว่าเป็นของเราสำคัญว่าเป็นของเรา นะอาจารย์อธิบายโดยสภาวธรรมถูกกันพอดีเลยนะยังไม่ได้ดูคำแปลเลย <laughs> มามังการนะถือตัวว่าเป็นของเรา นะยึดมั่นว่าเป็นของเรานะถือตัวเป็นของเรายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเราเป็นตัวตนของเราเนี่ยท่านล้างหมดแล้วไม่มีอะไรเป็นตัวเราของเราไงไม่ได้ยึดมั่นว่าพระพุทธเจ้าเป็นตัวเราของเราว่าใครเป็นตัวเราของเราว่าเราเป็นตัวเราของเราไม่ได้ยึดว่าอะไรอะไรเป็นตัวเราของเราไง เพราะไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วว่าอะไรเป็นตัวเราของเราเพราะรู้ว่า สิ่งใดมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นมีการดับไปเป็นธรรมดาไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเราของเราแล้วก็ไม่มีอะไรต้องทุกข์แล้ว นะอันนี้ก็ไม่มีอะไรต้องทุกข์ใจแล้วถ้าอะไรจะสูญไปเราจะสูญไปพระพุทธเจ้าจะสูญไปใครจะสูญไปเราจะสูญไปก็ ไม่มีความทุกข์ใดๆและมานานุสัย มานะนั่นเองนะตัวยึดดีถือดีหลงดีเหลี่ยมไหนมุมไหน ก็ไม่มีอ่ะว่าโอ้โหต้องได้ดีดังใจหมายอย่างนั้นอย่างนี้จึงจะสุขใจชอบใจไม่ได้แล้วจะทุกข์ใจไม่ชอบใจเนี่ยมันไม่มีอ่ะสูญหายไปเลยไม่มีไม่มีก็สบายนะไม่มีก็สบายไม่ต้องต้องมีความทุกข์ใจอะไร นะก็มีแต่ปรารถนาให้เกิดสิ่งที่ดีและพยายามทำดีให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ได้ก็สุขใจไม่ได้ก็สุขใจ นะได้ก็สุขใจมีปัญญารู้ว่าเป็นกุศลของเราและคนที่เกี่ยวข้องให้ได้อาศัย ก่อนที่ทุกอย่างจะดับไปสุดท้ายก็ดับไปนะ แม้แต่ดี สิ่งใดมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นมีการดับไปเป็นธรรมดาแม้แต่สภาพดีๆก็ดับไป สภาพร้ายๆก็เหมือนกันเอาดีเกิดไม่ได้เกิดสภาพร้ายขึ้นมาแทน ก็รู้ว่าเป็นวิบากของเราและคนที่เกี่ยวข้อง ให้ได้รับ ให้ได้ชดใช้ ให้ได้รับผลให้ได้ชดใช้ผลนั้นรับแล้วก็หมดไปอีกเอ้าก็หมดไปเราจะไปทุกข์อะไรรับเท่าไหร่ก็หมดเท่านั้น รับเต็มเต็มหมดเต็มเต็มเป็นไงเป็นกันรับเท่าไหร่หมดเท่านั้น รับแล้วก็หมดไปก็โชคดีขึ้นอีก อ่ามานามานะนั่นแหละมานะที่เป็นอนุสัย มานะเหลี่ยมไหนมุมไหนแต่แต่มานะใหญ่ๆไปจนถึงเล็กๆหมด เป็นอนุสัยเล็กๆก็หมดมานะตัวยึดดีถือดีหลงดี หลงว่าอะไรดีหลงว่ากามดีหลงว่าอัตตาดีหลงว่าอะไรดีหลงว่า สิ่งไหนสิ่งไหนดี ที่จะไปหลงยึดมั่นถือมั่นให้ได้ดังใจหมาย ได้ดังใจหมายสุขใจชอบใจไม่ได้ดังใจหมายทุกข์ใจไม่ชอบใจ นะจะเป็นด้านชั่วด้านดีก็ตัดไปหมดก็จบหมด นะด้านชั่วนี่ไม่เอาอยู่แล้วด้านดีก็ปรารถนาให้เกิดแต่ไม่ยึดมั่นถือมั่น ก็สบายไร้กังวล นะ นี่แหละ เพราะฉะนั้นโสกะปริเทวทุกข์และ นะเพราะฉะนั้นท่านพระสารีบุตรท่านถอนอหังการมมังการและมานานุสัยได้นานแล้วเพราะฉะนั้น โสกะปริเทวทุกข์โทมนัสและอุปายาสทั้งหลายจึงไม่บังเกิดขึ้นแก่ท่านพระสารีบุตรเพราะความแปรปรวนเป็นอย่างอื่นแม้แห่งพระศาสดาแลด้วยประการดังนี้นะจบสูตรที่สองนะ อ่ามาดูเล่มที่มาดูเล่มที่สามสิบ เล่มที่สามสิบข้อที่หกร้อยเจ็ดสิบสอง